สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการติดตั้ง Google Drive อันดับแรกให้ท่านเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา และพิมพ์คำค้นหาว่า Google Drive ทำการกดค้นหา ไปที่ลิงก์ดาวน์โหลด Google Drive กดดาวน์โหลด Drive สำหรับเดสก์ท็อป แถบการดาวน์โหลดจะอยู่ด้านขวาบน เมื่อท่านดำเนินการดาวน์โหลดโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านทำการติดตั้งโปรแกรม เมื่อท่านทำการติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านทำการเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลที่สำนักงานกกต.จังหวัดให้ไว้ เมื่อท่านเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านเข้าไปที่โฟลเดอร์ My Computer ก็จะปรากฏมีไดรฟ์ของ Google Drive ปรากฏขึ้นมา ให้ท่านเข้าไปใน Google Drive เข้าไปที่โฟลเดอร์ My Drive ก็จะมีโฟลเดอร์โปรแกรมการเลือกตั้งสส ให้ท่านคลิกเข้าไป ให้ท่านเลือกเขตที่ท่านรับผิดชอบและดำเนินการกรอกตามเขตที่ท่านได้รับผิดชอบ ตามแบบสส 4/18 แบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ ขอบคุณครับ